วันนี้นัดกับแฟนเราอยู่กันที่ดอยผาหมีนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาเช็คอินกันที่กาแฟดอยผาหมี 999 นั่นเองนะครับ ด้านในนะครับเป็นคาเฟ่ให้สั่งเครื่องดื่มนั่งชิลดูวิวได้นะ สำหรับใครที่เดินทางมาเช็คอินดอยผาหมีแล้วไปไม่ถูกนะ เขาก็มีแผนที่การเดินทางแนะนำให้นักท่องเที่ยวได้ดูกันด้วยนะครับ นี่คือเจ้าถิ่นดอยผาหมีนั่นเอง นอกจากเราจะมาเที่ยวเช็คอินที่คาเฟ่แล้วนะ ดอยผาหมีเขาก็ยังมีร้านค้าของฝาก ซึ่งเป็นร้านชาวบ้านชาวบ้านให้เราเลือกสินค้าได้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเดินทางตามรอยมาเช็คอินนะ บนดอยผาหมีก็มีคาเฟ่มากมายให้เราเลือกนั่งเลือกชิลกันได้ตามสบายเลยนะครับ อากาศดีวิวสวยต้องที่นี่ดอยผาหมีจังหวัดเชียงรายนะจ๊ะ อย่าลืมกดบวกกดใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า